ลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดาวพฤหัสบดีกุมลัคนา ตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วแหละ ถ้าตัวเองยังไม่รู้สึกว่าดีรู้สึกว่าใช่ ต้องรีบมาดูกันแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้น ดาวพฤหัสบดีจะกุมลัคนาเราอย่างเนี้ย จนไปถึงเดือนธันวาคม ดาวพฤหัสบดีตอนนี้ถึงจะมนหรือว่าเดินช้าๆตั้งแต่ 24 เดือนตุลาคมจนถึงวันที่ 7 เดือนพฤศจิกายนก็ตาม แล้วก็จะพักตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 11 ถึงวันที่ 19 เดือนมีนาคม แต่ยังไงก็ให้คุณในสิ่งที่เข้ามาณตอนนี้ ให้เราได้ทำและปฏิบัติ เพราะ ดาวพฤหัสบดีของเราเป็นเรือนสุภะแต่เดิม ความสำเร็จเข้ามากลุ่มตัวเอง แล้วเป็นดาวที่ดีเป็นดาวมหาอุดจะมีความสำเร็จที่ สูงและเยอะมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสำคัญ แต่ดาวพฤหัสบดีก็ยังเป็นดาวเรือนของอริมากุมลัคนา มันกลับกลายเป็นว่า ความสำเร็จจะมา หรือปัญหาอุปสรรคก็จะมาทำให้วิตกกังวลไม่กล้าออก ในคล้ายๆว่า คอมฟอร์ตโซนที่จะออกมา ให้ตัวเองได้มีคำว่า สุภาพลัคนาความสำเร็จเข้ามา ด้วยดาวพฤหัสตอนนี้เดินช้ามนด้วยแล้วก็จะหยุดพักนะครับเดินถอยหลังข้ามลัคนาไปอยู่ราศีมิถุนหรือพินาศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การกระทำการใดๆก็แต่ในช่วงนี้ จะเป็นการก่อตั้ง เริ่มต้น ที่จะพัฒนาต่อยอดดีในอนาคตในปีหน้า เดือนพฤษภาคม ซึ่งการเดินก็จะเสถียรมากกว่านี้สำหรับดาวพฤหัสบดี อันนี้เป็นการเข้ามาให้รู้ว่ามันต้องมีอะไรเข้ามาแล้วนะความสำเร็จที่เราได้เริ่มแตะเริ่มชิมเริ่มทำ เริ่มเข้ามาเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว อาจจะไม่มีผลตอบรับอะไรที่มันเห็นชัดเจนก็แล้วแต่ แต่มันก็สามารถจะต่อยอดในอนาคต พอดีว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย เป็นปูเนอะ นั้นปูเนี่ยจะ safe zone สุดๆเพราะทำไมเราสังเกตไหม ปูเอะอะมีเรื่องอะไรแล้วแต่ก็วิ่งเข้ารูอย่างเดียวเลย นะครับรูปูอ่ะ มีอะไรกลับบ้านไปก่อน นะครับถึงความสำเร็จจะเข้ามาแต่ตัวเองก็ยังไม่พร้อม ต้องเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนวิธีการตอนนี้อยากจะทำอะไรให้ทำ เพราะดาวพฤหัสบดีให้คุณกุมลัคนาทำอะไรก็สำเร็จ อย่างที่บอกจะมาช่วงเวลาแค่ตุลาพฤศจิกาธันวาก็ตาม แต่มันจะส่งต่อยอดต่อไปในเดือนพฤษภาปีหน้าที่เราอยากคิดอยากจะทำอยากความสำเร็จ เคยคิดไหมตัวเองอยากสำเร็จเรื่องอะไรให้ทำเรื่องนั้น อันนี้จะบ่งบอกได้เลยว่า ดาวพฤหัสบดีจะมากุมลัคนาเนี่ย ไม่ได้มาบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกุมลัคนา ของเราไม่ได้มีกันบ่อยๆอย่าทิ้งโอกาสนี้ไปโอกาสมาไม่คว้าก็หลุดลอยไปครับ ในเรื่องของการเงิน ดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนพันธุ บ้านรถที่ดินอสังหาคุณแม่ อาจจะต้องเสียเงินเสียทอง กับสิ่งพวกนี้ไปบ้าง นะครับ อยู่ในเรือนของพันธุแล้วก็ดาวพระศุกร์เรือนสหชะจะมาเรือนพันธุด้วย นะครับในวันที่4พฤศจิกายน สหชะน่าจะเป็นการเดินทางพันธุการเดินทางน่าจะเป็นรถ การเสียเรื่องของการซ่อมแซมปรับปรุงซื้อรถใหม่ ดังนั้นจะเห็นว่าการเงินการทองก็จะหมดตามนั้น ซ่อมแซมบ้านซ่อมรถซื้อประกันหมดประกัน อยากจะต่อเติมบ้านเพิ่มขึ้นมา ให้มันรู้สึกต่อเติมครัวให้มันดีขึ้น ต่อเติมหลังบ้านต่อเติมหน้าบ้าน ทำบ้านทาสีใหม่คู่ครอง ไปอยู่ในเรือนของมรณะ เจ็บไข้ได้ป่วยดาวปัตตนิเป็นดาวพระเสาร์ นะครับซึ่งตอนนี้ตั้งแต่วันที่13เดือน กรกฎาคมแล้วแหละจนถึง15นะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับพักก็เลยก็โอเคดูดีหน่อย แต่พอหลังวันที่16พฤศจิกายนเป็นต้นไปก็ต้องระมัดระวังดูแลกันมากขึ้น แต่โชคดีว่าอยู่ในเรือนคู่มิตรใหญ่ ความจริงเรือนนี้เป็นเรือนของดาวพระเสาร์เดิมนะพระราหูมาอยู่นะ ปล่อยให้เช่าว่ากันง่ายๆก็เหมือนได้อยู่บ้านตัวเองนั่นแหละก็เลยคล้ายๆเป็นกึ่งเกษตราธิบดีเหมือนกัน แล้วก็มีดาวพระราหูอยู่ที่บ้านพอดีที่เราให้เช่า ก็เลยช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้รักษาได้รักษาถูกรักษาดี ดังนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎมีคู่แล้วคู่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ยังมองดูว่ารักษาได้รักษาดีอยู่ ในเรื่องของการงานดาวพระอังคารอยู่ในเรือนของปุตตะเป็นเกษตราธิบดี ว่ากันง่ายๆถ้างานต่อไปนี้ เราจะสร้างขึ้นมาเพื่อรับโปรเจกต์ใหม่ๆรายได้เสริมหรือว่าบุตรทำอะไรแล้วเราส่งเสริมมันจะเป็นงานประจำต่อไปในอนาคตขอให้ทำ ขอให้ดู ขออย่าให้ปล่อยไปในเรื่องของสุขภาพ ดาวอริพฤหัสบดีตอนนี้กุมตนุแต่เป็นมหาอุดกุมลัคนา ยังไม่มีปัญหาอะไรครับก็จะสามารถคลี่คลายไปได้ นะครับหรือว่าจะย้ายกลับไปสู่ลัคนาราศีมิถุนต่อไปในปลายปี นะครับจะถึงกระทั่งผ่านไปอริ วินาศ นะครับก็ไม่มีผลอะไรกับเรื่องของสุขภาพชาวลัคนาราศีกรกฎตอนนี้ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรแล้วแต่ก็เชื่อว่า ยังเป็นความที่รักษาได้รักษาได้อยู่รักษาได้ดีแต่ก็เจ็บไข้ได้ป่วยนะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าปลายปีไปแล้วก็ร่างกายสุขภาพร่างกายไม่มีปัญหาอะไร ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่ต้องกล้าตัดสินใจในการทำเริ่มต้นในการทำณตอนนี้หารายได้เสริมเข้ามาเพราะสิ่งที่เราทำในช่วงนี้จะเป็นรายได้หลักเราในอนาคตครับฝากไว้กับชาวลัคนาราศีกรกฎครับ